เราก็อยู่มา10 ปีแล้วเนาะเราก็อยากจะลองแบบเปิดกว้างเปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้ลองมาทำอะไรที่อาจจะหลากหลายมากขึ้นค่ะใช่
จริงๆผู้ใหญ่ได้ชวนเนี่ยว่ามาเซ็นสัญญากันต่ออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีคุยกันค่ะคือจริงๆคุยปรึกษากับพี่ดิวปรึกษากับที่ช่องตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบยังไงดีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจแล้วแล้วก็เข้าไปคุยกันก็โอเค
สำหรับการทำงานของเรากับทางช่องต่อไป
แรกๆมันวงโหวงไหมแรกๆมันวงโหวงไหมลูก
เออ โหวงไหมยังค่ะ
ยังไม่โหวงยังไม่โหวงนะ
ยังไม่รู้ใช่คือจริงๆเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งเข้าไปหาช่องมาด้วยค่ะก็เลยยังรู้สึกว่าช่องก็ยังเป็นแบบเป็นบ้านที่อบอุ่นของเรา
แสดงว่าสัญญาใจก็ยังมีอยู่
สำหรับการทำงาน สำหรับการทำงานวิชาต่อไปกับช่องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
อุ๊ย ยังไม่ได้แต่ไม่ได้ detail ตรงนั้นเลยค่ะแต่ว่าเราพร้อมที่จะกลับไปร่วมงานกับช่องเสมอ
โอกาสอื่นๆเหรอลูกณิชาสำหรับที่อื่นๆมีเข้ามาเรียกไหม
ก็ มีเข้ามาเรื่อยๆก็เปิดรับค่ะอะไรที่แบบท้าทายสนุกอะไรตอนนี้คือพร้อมแบบพร้อมเล่นมาก
ตอบตกลงไปบ้างหรือยัง
เออยังค่ะ
หมายถึงสัญญา
ยังค่ะ
ถ้าเป็นสัญญาที่ทางช่องอื่นๆติดต่อมามีบ้างไหม
ไม่
อ๋อคิดว่าน่าจะเป็นอิสระไปก่อนค่ะเพราะเราอยากลองอะไรใหม่ๆแบบ explore ด้วยว่าโลกตอนนี้มันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจะ yes ไปกับโปรเจกต์ไหนบ้างหรือยัง
ใหญ่มาสำหรับงาน
จริงๆมีหนังค่ะใช่แต่ว่ายังไม่ได้ไปกับช่องอื่นๆใช่
จะเปิดรับ ไม่ปิดกั้น
ไม่ปิดกั้นอะไรเลยค่ะตอนนี้ก็คือแบบว่าฟรีแล้วก็ อะไรนะ
พร้อมประทาน
ใช่อยากทำงานอยากตอนนี้อยากทำงานมากค่ะใช่
อะไรที่เราอยากทำ
ที่สุดนะตอนนี้
ร้องเพลงไหม
จริง
เนาะ ณิชาร้องเพลงได้
เราข้างกำแพงเหรอ เออลองไหม
คือ ก็จริงๆหลักๆก็คงจะเป็นการแสดงเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าถ้ามีอะไรสนุกสนานมาชวนก็รับพิจารณาทุกอย่างเลย ใช่
โอเค
ค่ะ
ตอนนี้นะ
แล้ว
ช่วง
ช่วงที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ชีวิตช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาด้วยกับพี่โน่
สงบนิ่งดีค่ะ
สนุกนี่คือยังไงคะ
คู่เรา
คือพวกเราเป็นยังไงคะ
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ก็ จริงๆพี่โน่ทัวร์คอนเสิร์ตค่ะส่วนตัวหนูเองก็อยู่กับเพื่อนแล้วก็ชิลๆอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะใช่
เพราะหนูร้อน
พอหนูร้อนหนูก็อยู่แต่บ้านแล้วก็เปิดแอร์
อันนี้เรื่องจริงหรือว่ามุกเรื่องจริง
เรื่องจริงอยู่แล้วก็
จริง
เหงาไม่ได้ยังไงว่าเป็นช่วงเทศกาลที่ทุกคนสนุกสนานรื่นเริงเฮฮากันอะไรเงี้ย
คือ จริงๆก็ไม่นะคะจริงๆบ้านเรามีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยหรือว่า ก็เยอะค่ะ
โอเค
ใช่แค่อยู่บ้านเปิดแอร์เย็นฉ่ำช่วงนี้ก็มีความสุขมาก
แต่อยากเห็นณิชากับโตโน่เล่นละครพร้อมกันอีกไหม
ๆโอ้
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมนี่ไง
เพราะหนูเป็นอิสระแล้ว
เออ
มีโอกาสไหม
มีแล้ว
ยังค่ะ
เอาเรา
โอ้โห สร้างข่าวมาก
เอาเท้าเอวีเลย เท้าเอวีไปเลยหนึ่ง
พูดไม่ได้
แล้วเดี๋ยวข่าวไปเขียนไปหมดแล้วนะเนี่ย
ก็รู้ว่ามีไม่มี
ไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะใช่
โอกาส
รอนะ
โอเคก็ให้รอติดตามเนาะ
ค่ะรอค่ะ
โอเคแม่
ค่ะ
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
เอาเลยเอาเลยยังมีอีกอันนึงอ่ะเข้าไป
เฮ้ยหนี
อะไรไปไหน
มี
รอเล่น
ไปไหน
มีรูปที่เรานอนที่พื้นอะเหมือนแบบเมาอะไรอย่างเงี้ย
โห
เขาบอกว่าเราเหมือนไฮโซฮี ฮันโซฮีเออเหมือนฮันโซฮีเมืองไทยจบ
โอ้
เออ
รูปที่เมาอ่ะ
ความสวยความสวย
เอาความสวยเออ
ความสวย
เออความสวยเหมือนฮันโซฮี
ตอนเมาด้วยอ่ะ
ตอนเมาด้วย
เออ
มองด้วย
เออ
ไม่รู้จะพูดยังไง
เออ
เป็น part หนึ่งของการ explore การใช้ชีวิตค่ะ
เออ ตอบได้ดี
เราก็เกิดมาชีวิตหนึ่งเราก็ทดลองอะไรหลาย
เออ
ๆ อย่างหลาย ๆด้าน
เออ
อยู่ในขอบเขตที่พอดีและมีคนดูแลอย่างใกล้ชิด
เออ เออ
ก็โอเคค่ะ
แต่ไม่บ่อยเนาะไม่บ่อยนะ
ไม่บ่อยค่ะไม่บ่อยค่ะ เดี๋ยวทำงานไม่ได้
เออ
แต่หลายคน love energy ณิชารั่วแบบ
โหนั่นคือครั้งแรกในชีวิตค่ะที่เป็นแบบนั้นใช่ค่ะ
เอา
ก็คิดว่าไม่อยากเป็นอีกแล้ว
โอเค
แล้วคุณพี่เขาว่าไงเราไปรั่วขนาดนั้น
คุณพี่เขาก็บอกว่าเออเต็มที่ดีเหมือนกันเนาะ
เขาไม่บ่นเรานะ
เขาไม่เคยเห็นภาพนี้ของเรา
ไม่บ่นค่ะเขาก็บอกว่า แบบ explore ให้เต็มที่เลย
โอ้โห ใช้คำได้ดี
แต่ก็รั่ว
แล้วมัน
ที่แฟนๆเขายกให้เราเป็นพี่สาวไฮโซ
โอ้ไม่เป็นใครหรอกค่ะ เป็นณิชาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นมันเข็ดหรือว่าอยากจะมีอีกไหม
อยากไป explore ต่อ
อยากไปอีกต่อ
เออ ไม่มีแล้ว หรือว่าขอ explore ในเวที่อาจจะมี limit ที่พอดีขึ้น เพราะวันนั้นมันจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ โอ้ใช่
โอเคขอบคุณค่ะณิชา
ขอบคุณ นะคะขอบคุณค่ะ